สวัสดีจ้าพี่น้อง เข้าป่าหาเห็ดตามเคย ชวนผู้บ่าวเข้าป่า Chéri มี pied de mouton อยู่ทางนี้ ละ สามสี่ดอกอยู่ หาเห็ดเผิ้งบ่มีพี่น้อง เพิ่งเข้ามานะคะ ได้เห็ดสามดอกท่อขี้ตานี่ Pied de mouton นี่แหละ มันบ่มี cèpe ก็เอา pied de mouton ไป ไปให้เพื่อนที่กินนะคะ นี่ นี่ดอกหนึ่ง แล้วตัวนี้ Pied de mouton นี่หลายปีนี่พี่น้อง นี่ตรงนี้ดอกหนึ่งนี่ บ่เอาดินมันหลาย เฮาค้านอันไปล้างดินมันใหม่ มีหยังก็เก็บไว้ก่อน โอ้ย ปีนี้เห็ดหายากพี่น้อง อากาศร้อนไม่มีเลย มีแต่ฝนตก แต่ว่ากะเป็นการเดินป่าตามเคย ควงแขนผู้บ่าวเข้าป่า สี่ดอกหนึ่ง ตัวเฮาบ่อยากได้นี่ก็มีหลาย ตัวเฮาบ่อยากได้หั้นหลาย บ่อยากได้ก็เอาในนาทีนี้ <laughs> นาทีที่ไม่มีทางเลือก เวลาบ่มีทางเลือกก็เอาก่อน นี่ อ้าว เข้ามาได้ 10 นาทีได้เท่าใด ได้เจ็ดดอก <laughs> ไคก่อนบ่ได้ ไคก่อนบ่ได้ บรรยากาศครึมๆ แบบนี้นะ เป็นตาสิออกตุปุติปิ แต่ก็บ่มีจ้าพี่น้อง แต่ว่าต้องเดินไปเรื่อยๆ ก่อนนะคะ อยู่นี่แหละ กะว่าเดินสัก 3 ชั่วโมงเลยจะกลับบ้าน ได้หยังกะได้ บ่ได้กะบ่ได้ <laughs> ป่าโล่งดีบ่อนแถวนี้พี่น้อง อากาศเย็นสบายนะคะ วันนี้อากาศเท่าใด 10 กว่าองศานะคะ เป็นวันเสาร์เด้อจ้ะ วันเสาร์วันที่ 26 จ้ะพี่น้อง ตื่นมาก็ควงแขนผู้บ่าวเข้าป่าตามเคย <laughs> แสงแดดเริ่มออกมาแล้ว ตอนนี้ 4 โมงเช้า 10 โมงเช้านะคะ มาเดินเลาะป่าแถวนี้เงียบๆ บ่มีคนพลุ่นพล่าน ถ้าไป เพราะว่าแถวนี้บ่มีรถไฟมาฮอดนะจ๊ะ ถ้าไปป่าที่มีรถไฟฮอดละปะติโธ ยังกะลงสนาม สนามอันน่ะ เขาเอิ้นหยัง สนามรบหาเห็ด <laughs> สนามรบหาเห็ด ปาด พุ้นน่ะ เบิ่งเห็ดเบื่อ เป็นดอกเต็มสวนเต็มป่า เห็ดกินบ่ได้หลาย ทางนู้นเจอ pied de mouton อีกแล้ว เห็ดหนังไก่บ่บ้านเฮาเอิ้น เจออีกแล้ว รู้สึกวันนี้สิมีแต่ดอกอันนี้แหละป้าเอ้ย ใส เออ ดอกใหญ่ดี เออ มันตั้งมีหลายอันนี้ นี่อันนึง นี่ ตรงนี้ เห็ดหนังไก่เนาะ นี่ดี แล้วก็ตรงนี้อีก นี่ นี่เคลียร์ใบไม้ออกนี่ก็ได้หลาย ใหญ่ได้นั่น อันดี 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 ดี ว้าละ ไข่ก่อนบ่ได้หยัง <laughs> ก็พอได้อยู่ เห็ดหนังไก่นี่ก็ได้ เห็ดหนังไก่ นี่ใบหนึ่งสีขาวหั่นดิ ล่ะ ใต้ใบไม้หั่นนะ นี่ ดอกใหญ่อยู่ ดอกใหญ่งามอยู่ จักรยานเบื้องนั่นพี่น้องนี่ นี่ เขาปั่นจักรยานกัน เพราะว่าแถวนี้แม่นนั่น สนาม มีสนามเด็กเล่นอยู่บ่ไกล เฮาก็มาเดินเล่นในป่า แล้วก็ได้เห็ดพร้อม ก็ถือว่าโชคดี <laughs> คันบ่ได้ก็ถือว่ากินลมชมวิว กินอากาศสดจ้ะ เบิ่งเขาเจ้าแล่น วิ่งออกกำลังกายกัน วิ่งเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม พวกหาเห็ดก็สิมีแต่เฮาสองผัวเมียนี่ละ <laughs> นอกนั้นฝรั่งมาวิ่งกัน พุ้น พุ้น เห็ดกินบ่ได้ พุ้น เพิ่นเป็นกอเป็นกออยู่ เป็นจิ้มๆ อยู่พุ้นนะ หลายโพดโพ เฮ้ย ก็บ่ออกเป็นเห็ดผึ้งหวานให้แน่เนาะ พุ้นนะ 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 เบิ่งแน่ เบิ่งแน่ เห็นบ่ พุ้น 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 โห แต่บ่มีไผออนซอนเพิ่นได้นั่น พุ้น เยอะแยะ พุ้น เป็นจิ้มๆ กันอยู่ เอาลงไป Pied-de-mouton หลายๆ ทางนี้ปะ มา อยาก ล่ะ สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด Là-bas, là-bas, là-bas aussi, là aussi. นี่ ตัวนี้ก่อนนี่ Là, celui-là.
อันนี้มันดง โอ้ ระวัง นี่ก็แม่น pied-de-mouton หลาย เบิ่งเด้อ สิเอาอยู่บ่อนนี้เด้อ อยู่บ่อนนี้มีละประมาณ 12 13 ดอกนี่แหละ นี่ ใส่ตะกร้าเลยจ้า อันนี้ตรงนี้ดอกหนึ่ง ข้างโคนไม้นี่ นี่ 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 เห็นบ่ ลา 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 เออ นั่นล่ะ อ่ะ หอยแทะละวะ หอยแทะแล้วเฮาก็บ่เอา นี่ ด้านนู้น ด้านนู้น บ่อนข้างเสียม ดอกใหญ่ อันนี้ก็ดอกใหญ่ ซุมนี้แม่นเบิด เต็มเบิดนี่ โอ้ หลายเนาะ หั้นใต้ใบไม้นี่นำ นี่ ละ นี่ดอกนี่ นี่ ละ นะ นี่ นี่ดอกบักใหญ่ตัวนี้ เออ ไปๆ มาๆ ก็สิได้แต่เห็ดอันนี้แล้วมื้อนี้นะพี่น้อง ไปๆ มาๆ ก็สิได้แต่เห็ดนี่แหละ บัดนี้สิได้ไปเปิดอันสูตรอาหารฝรั่งแล้วเด้บัดนี้นะ โอ้ย เห็ดแซบปีนี้นี่ก็คือสิ พุ้นละ ออกต่างจังหวัดพุ้นละ จั่งสิได้สองสามดอก <laughs> อิ๊ว โพดโพเนาะ ก็บ่มีเหลือฮ้าย แล้วแต่ปีพี่น้อง ปีนี้ท่าทางสิบ่มีแล้วละ แต่ก็บ่เป็นหยัง ก็เอาเห็ดอื่นไป นั่น ผู้บ่าวก็มักอยู่เด้ล่ะ ขอให้เป็นเห็ดนะ ได้หมด ขอให้เป็นเห็ดได้หมด เห็ดหนังไก่ เอาไปคั่วใส่ไข่ เอาไปเฮ็ดแบบอาหารฝรั่ง เมือนี่ก็สิได้ซอกเฮ็ดสูตรฝรั่งหรือว่าสูตรใดก็บ่ฮู้ละ <laughs>